ภาครถเดียว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ท่าน อำพลดำซิ่งสวัสดีครับ
มาครับผมจะไปดูสิบล้อคนที่คนขับหล่อไปไหนวะ
นี่เด้คนขับ
คนขับหล่อมานี่มานี่มานี่พาพาพาดู
<laughs> ครับนี่ครับเสี่ยไก่ อืม เดี๋ยวเสี่ยไก่พาเลาะ อ่าฮะ
เออ
นี่นี่
มามา
นี่ครับรถเรา
คันนี้เพิ่ง่ซื้อซื้อซื้อมาได้เดือนเดือนหนึ่งครับคันนี้คันนี้คันนี้ซื้อมาได้เดือนหนึ่ง
นี
เออ
นี่คันนี้รถแกครับคันหนึ่ง
เออเครื่องรถ เออคัน
คันนี้อีกคันหนึ่ง
คันคันคันสีม่วงซื้อมาก่อนได้เดือนหนึ่งคันนี้ก็ซื้อมาอีกเดือนหนึ่ง
ว่าไป
มามาครับมา
เออ
คันนี้ซื้อได้แต่ก่อนเป็นรถหนองแดงรถเสียอาคันนี้ครับรถเสียอา แต่ก่อนรถคันนี้เป็นเป็นเป็นรถเสียอาซื้อซื้อต่อเขามา
ครับ อ่า สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์เสี่ยไก่ คันใดคันนี้เตี๋ย
อืมคันนี้แต่ก่อนเป็นรถเสียอา
อ่าคันนี้แต่ก่อนเป็นรถเสียอา
รถ โชคสิริหนองแดงแต่ก่อน
โชคสิริน้องบัวแดง
อืมแต่ก่อนคันนี้
อ่าคันนี้ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวให้เสี่ยไก่
อืม เนาะ
พาเพื่อนๆชมเลยครับ
อ่ามีแต่รถชัยภูมิส่วนมากส่วนมากมีมีมีที่รถชัยภูมิ อ่า
แบกไหมพี่
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่แบกใช่ไหม
ไม่ไม่แบกไม่เต็มกล่องไม่เต็มกล่อง
ไม่เต็มกล่อง
ไม่เต็มกล่องไม่ได้แบกไม่แบกตามนะ
ตามน้ำหนัก <laughs>
อย่าหัวขวานตี
เอาไปโทษมันก็
อืม
บ่ไปโทษ
ตามหนักใส่ใส่ไม่เต็มใส่ไม่เต็ม
ใส่ขั้นใดเพิ่นที่ขายพาไปเบิ่งกันนะ
คันไหนจะขายเลย
เออ
คันนู้นครับ
สามหกคันโน้นคันไหน
คันนู้นป้ายป้ายปอปื้มเขาจะขายเขาคันหนึ่งมากมา
ไปไปเดี๋ยวให้เสี่ยไก่พาไปดูครับเพื่อน ใครสนใจครับ
ไปสนใจมาดู
เดี๋ยวให้โทรเข้าเบอร์เสี่ยไก่ได้เลย
โอ้ย
ขอค่าในหน้าคันละ
ห้าพันห้าพัน
หนึ่งหมื่นบาท
เออหนึ่งหมื่นบาทละหนึ่งหมื่นบาทได้เลย
อ่าเดี๋ยว
ไปไหนวะ
นี่ครับโชค
เขาไปแล้ว
โปงลางก็อยู่นี่อยู่นั่นละฟังน้ำผุน
ฟังไหน ว่าน่ะแต่ว่ามันเป็นกระบะสามเมตรแต่ว่ามัน ไม่ใช่อู่สามเมตรต่อครับมันเป็นอู่หนองบัวลำพูต่อ คนเชื่อมเหล็กก็ขับรถหกล้ออยู่แถวนี้แหละครับ
อืม เอารถน้องบัวลำพูตี
รถไอ้รถป้ายไม่เลยแต่
เตีย
ไอ้อูอยู่หนองหนองบัวลำพูต่ออูอูอูอย่างอย่างโอเค
อ๋อ รถ
โอเค เอออูเดียวกันเนี่ยนะก็ลุง
นี่ครับนี่คันนี้ คันนี้ตีเทีย
คันนี้คันนี้
นี่ครับ
เออคนคนคน คนเชื่อม เออ
ราคาเท่าไรก็ราคาเท่าไรบวกเพิ่นน้ำ
ราคาว่าสองครับว่าสอง
ฮะ
ว่าสองล้านกัน
ราคาสองล้านค่าในหน้าเดี๋ยวค่อย
สองล้าน สองล้านปีห้าหกครับ
อ่าย่างไปหุ่นไปเบิ้งพาไปเบิ้งทางหน้าได้ไหมล่ะ
ไหน
คุณล่ะไปเบิ้งหน้ารถไหม
โอ้ยคนที่บอตีเขาดื้อ
เอาติตียังไงเพิ่น
คนบ่ทันได้มา
เอา
เพิ่นว่ามันสิ โอ้เหยียบน้ำบ่ทีเดียว ยางไหลจนเหยียบน้ำ
โอ้ย
ยางไหลจนเหยียบน้ำโอ้ยพาผมยางอย่างเลย
เอา เอาพาไปเบิ้งอ่ะ
เนี่ยหรือว่าคันนี้คันนี้ก็สวยครับลายครับ
เออ คันนี้เพิ่นบ่ขายดอกคันนี้
คันนี้ไม่ขายลาย
ครับ
ครับ
คันนี้ไม่ขาย
โชคชัยนี่ครับโชคชัยอู่โชคชัยของ
พุ่นแม่ไปเบิ้งคันพุ่นแม่เพิ่นเนี่ยแม่ไปสอบถามเพิ่นเบิ้งว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิขายไหม
อะไร ขาบเขียวไม่ไม่ได้ครับขาบเขียวขายเดี๋ยวนี้มันยังอยู่ทุนอยู่ครับ มันไม่ได้กำไรครับ เพราะว่าไม่ได้วิ่งงานค้างไหมครับ นี่วิ่งงานอย่างเดียวมันไม่ได้ค้างไหมครับ นี่เราต้องมาถามคุณแม่
เออ
ถามคุณแม่ดูว่าเขาจะปล่อยจริงที่
เอาถามเบิ้งดู เพิ่นสิปล่อยติแม่
บ่ทันวางไดเที่ย
บอลมาอย่างเดียวเออ
เนี่ย เนี่ย
อ่าสนแล้วว่าท่านว่าเสียแท้ยามเราจะขายเราที่บอกดอก
เออ เนี่ยเสี่ยไก่ได้ข่าวมาแต่ไสซั่นน่ะ
เออ
ฮะ
เอาไปว้าว้าว้าอย่ากัดกันได้ว้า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 
ฮะ